กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อย ท่านประธานที่เคารพครับ ในมาตรา ยี่สิบห้า นี้กระทรวงสาธารณสุข ผมปรับลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในภาพรวม ผมจำเป็นต้องตัด ต้องปรับลด เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุข ถูกทำลายศักดิ์ศรี ถูกยึดอำนาจไปบริหารโดยสบค สบคกลุ่มคนที่ขาดความเชี่ยวชาญ ยังไงคุณก็ไม่เชี่ยวชาญเท่ากระทรวงสาธารณสุข บริหารโดยกลุ่ม คนที่ หาผลประโยชน์บนซากศพและความตาย ของประชาชน ท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อปีหกสาม กู้เงินบอกว่ามาแก้ปัญหาโควิด หลักล้านล้านนะครับ เงินเป็นล้านล้าน พี่น้องคนไทยหกสิบเจ็ดล้านคน วันนี้ฉีดได้ยี่สิบห้าล้านคน เงินหายไปไหน ประชาชนถามว่าเงินมันหายไปไหน ปีหกสี่ ก็ตั้งงบเอามาใช้อีก เงินมันหายไปไหน ท่านประธานที่เคารพครับ ฉีดได้แค่หนึ่งในสามครับ ผมถามว่า เงินที่จะเอามาซื้อวัคซีนน่ะมันอยู่ที่ไหน และทำไมฉีดได้แค่ยี่สิบห้าล้านคน วันนั้นตอบกระทู้ แล้วก็ตอบหลายๆครั้ง เดี๋ยวสิ้นปีนี้จบหมด ฉีดวันละแสนคนณวันนี้ฉีดที่ไหนครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ มีการฉีดวัคซีนกี่โดสที่ไหนอย่างไรไม่มีครับ มีการชี้แจงไหมครับมีแต่การชี้แจงแต่ความตาย สบคชี้แจงแต่ความตายคุณชี้แจงว่าวันนี้ฉีดวัคซีนที่เชียงรายกี่โดส สุราษฎร์ธานีกี่โดส กาญจนบุรีกี่โดส ให้เขามั่นใจให้เขามีกำลังใจบ้าง รายงานแต่ความตาย ท่านประธานที่เคารพครับ กระทรวงสาธารณสุขคือกลุ่มคนที่ มีองค์ความรู้สูงมีวุฒิภาวะสูง เรียกว่ากระทรวงที่มีคนที่มีอัจฉริยะ ทางปัญญามากมาย พวกท่านกระทรวงสาธารณสุขท่านยอมเหรอครับ ยอมให้นักการเมืองเร็วๆหาผลประโยชน์ร่วมกับข้าราชการ นอกราชการมาทำลายองค์กรของท่านได้อย่างไร ข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข วันนี้ท่านไม่พูดอะไรเลยท่านไม่มีปากไม่มีเสียง ปิดปากปิดหูปิดตา ดูได้จากอะไรครับ การตั้งงบประมาณปีหกห้ากระทรวงสาธารณสุข ระบุไว้ตรงไหนว่าแก้ปัญหาโควิด งบตรงไหนครับ เงินซื้อวัคซีนอยู่ที่ไหน กรรมาธิการเสียงข้างมาก ตอบผมว่า ปีนี้ เงินโควิดแก้ปัญหาโควิดที่นิวไฮทุกวันทุกวันนี้อยู่ที่ไหนเท่าไหร่ วัคซีนเนี่ยจะจบเมื่อไหร่ หกสิบเจ็ดล้านคนจะได้รับวัคซีนทุกคนเมื่อไหร่ ท่านตอบผมนะครับ เราตัดไขมันจากงบ สามจุดหนึ่ง ล้านล้าน ตัดเอามา หนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน ให้ชัดๆว่านี่คือเอาไปใช้โควิดในงบกลาง เอาใช้ให้ได้นะครับท่านรัฐมนตรี หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านที่เราตัดมานี้เอาไปซื้อวัคซีนซะ ทั้งหมดนี้เอามาจะให้พี่น้องหกสิบแปดล้านคนหกสิบเจ็ดล้านคนซะ งบกลางมันเอาไปใช้ได้แต่เอาไปไว้ที่งบอื่นมันใช้ไม่ได้ ท่านประธานที่เคารพครับ วัคซีนที่รับการบริจาคจากสหรัฐอเมริกา หนึ่งจุดห้า ล้านโดสอยู่ที่ไหน ไฟเซอร์ครับ ประชาชนตามหาไฟเซอร์ คนด่านหน้า คนด่านหน้าเขาต้องการฉีดใครคือคนด่านหน้าครับ แพทย์พยาบาล หน่วยกู้ชีพสัปเหร่อ นี่คือด่านหน้าสสเป็นด่านหน้าไหมครับ สมาชิกสภาผู้แทนเป็นด่านหน้าไหมครับ ถึงจะเป็นด่านหน้าต้องเสียสละให้กับ บุคคลอื่น อย่าให้ผมได้ข่าวนะว่าพรุ่งนี้สสน่าจะมีการปักเข็มที่แขนนะครับสสบางส่วนจะไปปักเข็มที่แขน อย่าให้ผมรู้นะครับ ต้องเสียสละให้พี่น้องประชาชน ที่เขายังไม่ได้ฉีดวัคซีนอีกตั้งสี่สิบกว่าล้านคน ผมขอฝากคุณหมอทั้งหลายว่าท่านต้องลุกขึ้นมาสู้เพื่อประชาชน ในแนวทางที่ถูกต้อง แนวทางไหนที่ท่านคิดว่ามันถูกต้องท่านลุกขึ้นมาต่อสู้ เพื่อชีวิตของประชาชน ท่านประธานที่เคารพครับ ในสถานการณ์อันนี้ ควรจะเอานายกรัฐมนตรีคนนี้ออกไป แล้วเอาคนที่เป็นหมอเนี่ยมาเป็นนายกแทนครับท่านประธานครับขอบคุณครับ